สวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับแผนภาษาซอมบี้กันอีกแล้ว ผมไปปลดล็อกเจ้าตัวกับดักระเบิดยุคโบราณมาอัพไปเลเวล2อะ แล้วก็ส่วนไฟฟ้าเวอร์ยุคหินก็ค่อนข้างดี เพื่อนเขาขอไปเชื่อแต่ละผลใช้คำว่าจูสิกลำแต่ บางครั้งผมจะเรียกมันว่ายุคโบราณไม่ก็ยุคหินนะโอเค อ่ะมันจะหินไปส่วนตัวที่มันใส่เสื้อคล้ายๆสีนั่นมันสามารถ ดันไม่สามารถป้องกันการโจมตีของพิจูเตอร์ได้มันคือมันไม่สามารถการดินได้ ส่วนทีเล็กนั่นก็สามารถบุกความเร็วได้ โอเคอธิบายมาจากตัวมานานพอละเริ่มได้ โอ้โหช่องเต็ม กระดักระเบิดยุคโบราณเขาบอกเลยว่าดีกว่ากับดักระเบิดยุคทั่วไปอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่ง เด้งออกข้อที่หนึ่งคือมันรุดออกจากดินไวมาก ที่สองคือมันระเบิดแรงดี โอเคเอ้ยระเบิดมา ส่วน cooldown ก็จะช้ากว่านิดหน่อย ส่วนแรงระเบิดมันก็สร้างเรดาร์ข้างไกลกว่าแล้วก็ damage แรงกว่าเลย ผมมือตัวนี้ดีกว่ากับดักระเบิดหลายเท่า มาทาระบาดสองแถวไปเลย ช่วงไหนจะเด็ดๆผมจะมาให้ดู โอเคด่านนี้ก็ ผ่านได้ค่อนข้างยากไปหน่อยแต่ว่าผ่านแล้ว MVP กับดักระเบิดโบราณ โอเคด่านต่อไป เดี๋ยวแอนคิโลซอรัสมาได้ไง มาจัดทีมโบราณไปก่อน ส่วนอีกสองช่องก็เอาตัวที่โหดๆไปแล้วกัน ชุดที่บนมันเลยนะแล้วยังรีดดิ ตัวทูบมันไม่น่าดีอ่ะเลยสองวิ่งไปแล้วกันน่าจะดีอยู่ ต้องไหวต้องไหว ในฉากไหนเด็ดๆให้ตัดให้ดูโอเค เมื่อไม่นานมานี้ผมเจอเจ้าตัวนี้ไปแล้ว มันพุ่งแบบเร็วมาก มันเป็นตัวบัฟเอง และมันไม่มีขา แล้วพิการ โอ้เนื้ออะไร ผมก็เคยเห็นตัวนกมันไม่มีปีกโอ้โหตัวนี้มากำจัดสองตัวทิ้งอย่างรุนแรง ป้องกันไว้ก่อน ขอเงิน ขอเงินมา โอ้โหตัวพุ่งชาร์จมาอีกแล้ว มา จะพุ่งชาร์จก็ต้องตัวนี้อุ้ย พุ่งมันผลักเลยเหรอ เฮ้ยโหดกว่านะเดี๋ยวพวกก่อน ระเบิดตุ้ม แป๊บนึงเอาใหม่ก่อน ด่านนี้ ค่อนข้างยาก ไม่ค่อนข้างแต่ยากมากๆดีนะวิใหญ่แล้วป้องกันแค่ด่านทำไมนักป้องกันแค่ทางเดียวคือถ้าไม่ใช่วิใหญ่นี่คือหนักกว่านี้อีกนะ คือถ้ายังมีต่ออีกคือหนักมาก ยังไงก็โดนเสร็จไปญาติไปก่อนนะ ตัวเสามาเพียบ แล้วกฎที่ให้มาก็อย่างยากเลยให้พวกมอสมาทำไม ถ้าพวกมันก็ต้องจัดการไฟฟ้าช็อต <laughs> มันหิ้วซอมบี้มาแล้ว มาเลย โอเคไปเอาใหม่ โอเคตอนนี้ก็ ป้องกันเครื่องระยะเราสิครับ ตัวมอสที่มันน่ารำคาญมากเลย มาขอพวกเพิ่มหน่อยแรปเตอร์ มันตัวยาก็ไม่ต้องสนใจไหม เพราะงั้นก็ตัดหญ้าก็ต้องหายไปอยู่ดีแหละ ถ้ามีทางไหนที่เครื่องตัดหญ้าไม่มีอะไรเลยโอเคไหว โอเคก็ เรียบร้อยซอมบี้แตกกระจาย แล้วสัตว์ก็กลับเข้าที่มาใช่ไหม ไม่กลับบอลแรปเตอร์เสียก ไม่กลับหรอ โอเคไม่ยอมต่อก็อยู่ต่อไป ส่วนพวกมันเราดีใจขุดทิ้ง ตาหน้าแล้วขุดทิ้ง ตาหน้าพื้นก็จะกลับมาโล่งเหมือนเดิมใช่ไหม พวกมอสหายไปแล้ว ทานตะวันยังคงบั๊กเหมือนเดิม โอเคยังไม่มี quest อะไรแยก อุ้ย โอเค อ๋อตั้งทีม ก็ต้องใช้ ทีมบัมพบุรุษ กับต่อก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวต่อไฟ เอาตัวราคาถูกๆไปหน่อยแล้วกัน แต่งคนน้ำแข็งเลยไม่เอาแพงไป ที่จริงผมเราแค่อยากเอาตัวเราป้องกันหน่อยแล้วกัน เอาต่อยหลังเอาดีเจมาทำคลื่นดีกว่า แล้วก็พัดไป โฮโลแกรมโบนัส เราสาวก็ต้องเก็บเงินก็ต้องเอาเห็ดมา เห็ดที่เอาผมเห็ดผมเก็บเงินเอาเลย เอาเงินที่เหลือมาซื้อเห็ด ตัวเหรออ่ะเราก็เอาไปมั่วๆ ตั้งทีมก็ต้องจูราสสิกซิเตอร์2แถว ปึ๊บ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  ฮึบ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  ฮึบเงินตัวนี้กันเอาไว้ซื้อตัวเห็ดเลย เร่งความเร็วเลยโหด่านนี้ มีอะไรก็ไปเขียนเครื่องตัดหญ้าด้วย มาดูแล้วจะมีแค่ไม่กี่เลนที่ป้องกันได้อาจจะไม่มีสักเลนก็ได้ที่ป้องกันมาที่ป้องกัน กระเทียมตัวท้ายก็ วางไว้บอกว่า เราผ่าน ด่านนี้ด้วยเครื่องตัดหญ้าที่เหลือเพียงไม่กี่อัน ยิงไฟเพื่อ ผ่านไปด้วยเครื่องตัดหญ้าที่เหลือเพียงไม่กี่อัน เฮ้ยมันก็ตัดหญ้ามันดูมันอยู่ครบเกือบเสียไปแค่อันเดียวเอง โอเคพอก็ตายตามมาไม่รู้ โอ้โหเปิดมาก็มาสองตัว ก็จะให้กระดักระเบิดลูกหินทำงาน ส่วนแรปเตอร์ก็อย่าพึ่ง โดนระเบิดไปเลยเอ้า โอ้ นี่ไปหินยิงมันไป แต่อีกตัวนึงก็จะต้องก็รอดเลย แบบนี้มันไม่ได้โอ้ไดโนเสาร์ นี่รู้ยังว่าหมดหนูเกลียดพวกไดโนเสาร์มาก โอ้โหหางหนามมันทำงานนะ ตัวดอกไม้โอ้โห โอ้โห อ่ะ ป้าบ โอ้โหมากันเยอะเลย ทำไมอย่างนี้ก็ต้องเติม เอาตัว เอาใช้ดีไปปับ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 ดัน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  ดอกไม้ทำงานเพิ่มสโลว์แป๊บนึง จะไหวอยู่โอเคกว่าจะผ่านด่านนี้มาได้ มาด่านต่อไปก็เดี๋ยวก็ไปแอบไว้ได้แต่คลิปหน้าจะเจอบอสนะ